สวัสดีกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาตามที่ดินกันที่ออนใต้นะครับ อยู่ในตัวอำเภอสันกำแพง จะบอกว่าแม่ออนนี่เป็นอีกที่ที่หนึ่งนะครับของเชียงใหม่ที่วิวเขาสวยเช่นกันนะครับ หลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับ จะสวยขนาดไหนเดี๋ยวพาทุกท่านไปชมที่ดินกันเลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับเนื้อที่ สาม ไร่ สาม งาน ห้าสิบ ตารางวา ล้อมรอบไปด้วยเขานะครับ บรรยากาศดีมาก ที่ดินก็ติดถนนทั้งสองด้านนะครับ ถนนหน้าที่ดินที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ จะเป็นถนนทางหลวงชนบทนะครับเราไปดูที่ดินด้านในกันครับ เจ้าของนี่ปรับหน้าที่ดินและก็ปลูกสนามหญ้าไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เนินที่เห็นก็เป็นเนินธรรมชาติ แล้วก็แปลงที่ดินตรงนี้นะครับ จะมีสระน้ำด้วยนะครับ ก็มีน้ำตลอดทั้งปีนะครับ จะทำเป็นรีสอร์ทที่พักหรือว่าจะเป็นบ้านตากอากาศนะครับ ก็เหมาะมาก แนวเขตสุดไม้สูงๆตรงนู้นเลยครับ อีกฝั่งก็จะตามแนวรั้วนะครับ ตรงนี้เป็นถนนสาธารณะนะครับ เร็วๆนี้หน่วยงานที่ดูแลเขาก็จะเข้ามาทำถนนให้ใหม่แล้วนะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าจะเป็นที่สปก.หรือว่าที่ลุกล้ำเขตป่านะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เอกสารสิทธิ์เรามีนะครับ ไฟฟ้าน้ำก็พร้อมนะครับ จะซื้อไว้สร้างบ้านหรือว่าเก็งกำไรในอนาคตก็ได้นะครับ เพราะว่าที่ดินวิวเขาใกล้เมือง แล้วก็การเดินทางนี้สะดวก นานๆจะมีมาขายนะครับเราไปดูโลเคชั่นที่ดินแปลงนี้กันครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับไปสนามกอล์ฟอัลไพน์นะครับ แค่ เจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ไปโรงพยาบาลสันกำแพง สิบจุดสาม กิโลเมตร เข้าเมืองเชียงใหม่ก็ประมาณ ยี่สิบแปด กิโลเมตร ไปสนามบินเชียงใหม่ ยี่สิบเก้า กิโลเมตร หรือว่าจะไปสถานที่ท่องเที่ยวอย่างเช่นแม่กำปองก็ประมาณ สามสิบ กิโลเมตรนะครับ บรรยากาศรอบๆที่ดินก็จะประมาณนี้นะครับผมต้องมาชมสถานที่จริงวิวสวยมากนะครับ อีกครั้งนะครับที่ดินแปลงนี้ขนาด สาม ไร่ สาม งาน ห้าสิบ ตารางวา ใครที่มองหาที่ดินวิวเขาใกล้เมือง การเดินทางสะดวกสบายนี่ก็เป็นอีกที่ที่หนึ่งนะครับที่ผมแนะนำส่วนราคานี่เดี๋ยวผมลงไว้ใต้คลิปนะครับ หรือว่าอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ตามข้อมูลที่ผมขึ้นไว้ได้เลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปนำเสนอที่ดินแปลงสวยๆเผื่อจะไปถูกใจท่านผู้ชมท่านไหนนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
One, two, three.